มาถึงแล้วนะรถใบบุญนะ
เข้ามาใน และก็แน่นอน
โอ้โห
วันนี้รถตู้ไม่ได้พาป้าไปหาลุงที่นครพนม
รถตู้ไม่ได้พาป้าไป
เพราะเป็นแอดมินต้อมเนาะนะเพราะฉะนั้น
แล้วรถตู้ไปรับใคร
รถตู้ที่เข้ามาในพื้นที่จะต้องเป็น ใคร
ใคร
แอบซองแอบซองแอบซอง
เฮ้ย ใครมา
นะ จากรถตู้มาแล้วคุณผู้ชม
ใครมา ใครมา
เมื่อเช้าแอบบอกไปในคลิปแล้ว ตอนที่นั่งกินข้าวเนาะ
<laughs> ใช่แล้ว
FC น่าจะ
เมื่อวานบอกไปในคลิปแล้วนะคะ ว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีเดินทางมา มาถึงแล้ว
ในบ้านที่ดูแลเดือนนี้ก็ยังไม่ติดกุญแจมาเปิดใช่ไหม
ใช่แล้ว
คนถือกุญแจบ้านเปิดหรือยังคนถือกุญแจบ้าน
เออ มาถึงแล้วผู้ใหญ่ใจดี
ได้ยินเสียงหมอลำซิ่งจาก
โอ
บ้านห้วยน้ำเที่ย้งนะ
คนขับนะฮะ
ประมาณว่าสสเขาจะมาอะไรก็อะไรปลาสายเย็นนี้
อ๋อ นะคะ บ้านห้วยน้ำเที่ยงเขาจะมาปราศัยเลือกเออ
เครื่องขยายเสียงมาลงล่วงหน้า
นั่นแหละ เออ เนี่ยฮะ
มาถึงแล้วนะคะกี่โมงให้เสือ
ขณะนี้ 11 นาฬิกาพอดี
คนดูแลบ้านไปแล้วคนดูแลบ้านถือกุญแจไปแล้ว
ตามเวลานัด
โอ้
<laughs> นะ ประจำเดือนนี้นะท่านผู้ชม
ใกล้จะเที่ยงแล้ว
เอ้
ถ่ายแต่ห้ามลงแด้หรอก
ย
อ๋อเคยเห็นตอนที่โทรคอลกัน
มาแล้วนะผู้ใหญ่ใจดีของเรามาถึงแล้ว
ยังไงลูก
มาถึงแล้ว 11 โมง
วันนี้พา
หลานน้อยหลานน้อย
ตรงเป๊ะเลย
ยืนขึ้นไปนั่งก็ได้เลย
ลูกหลานมา
ลูกสาว
ทำไมป้าอ้วนไม่ลงคลิปไม่ทำอะไรเลย
ลูกสาว อันนี้คนโตเหรอคะแม่
ฮะ
คนโตบ่นี่
เออ
คนโต อันนี้คนเล็ก คนเล็กบ่
คนเล็กไหน
อันนั้นคนเล็กบ่หรือไหน
เฮ้ยจ่าเอ็มอันนั้นอ่ะ
อ๋ออันนั้นนั่น หลานสะใภ้
เหรอ
อ๋อหลานสะใภ้
อ้าวจ่าเอ็มยังอยู่เหรอ
ย่า
อ้าว
วันนี้
ชดเชย
ชดเชย
อ๋อวันหยุดชดเชย
น่าจะวันกองอะไรนะ
ใช่ไปกับ
กองกลับวันนี้
ช่องป้าอ้วนทำไมนิ่ง
ชดเชยกับกองทัพไทย
กองทัพไทย
วันกองทัพไทย
ไม่มีเวลาจะไลฟ์เลยอะไรเลย
สวัสดีครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้คลิปไม่เด้งเลยนะ ช่องใหญ่เรานะ
เออ
เออ
พอทำจริงๆจะรู้ว่าอ้าวไม่มีเวลา
เห็น
เป็นไงแม่เห็นไหม
มัวแต่เที่ยวกับลูกอะ
เอ
นั่นแหละ
อะไรนะ
อ
เห็นไลฟ์สดไปทำผมนี่แหละ
อาชีพ YouTube ก็ไม่ใช่ว่าจะ
นู่นจะขึ้นบ้านหลังนั้นไหมคะ
เออขึ้นไปดูไปดูไป
เอายาพาขึ้นพาขึ้น
หลังนั้นไม่ได้ล็อกนะ
ให้ดูทุ
อากาศดีมาก
กบ้านแหละทุกหลัง
พอ ดีลูกหลานไม่ ขอเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะฮะ
ใช่ลูกหลาน
ก็เลยเราถ่ายแม่อ้วนพอ
คือ
ฮะ
ลูกสาวเนี่ยเขาบอกตัวเขาไม่เป็นไรแต่หลานเขาเนี่ยอย่าไปเที่ยวออก
จ้ะ ใช
ตัวเล็กตัวเล็ก
่
เออเล็กเด็กไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
เขากลัวเรื่องมิจฉาชีพนั่นแหละ
ถูกถูก
ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
จะเอาไปอย่างนั้นงี้
เออ
เออ ขนาดบอกว่าจะไปถ่ายป้าแตนยังบอกเลยอย่าลงเด็กเยอะนะป้าแตนยังรู้เลยคือทุกคนรู้ว่าเด็กอ่ะ
เออเออ
จ้ะรู้ค่ะ
เด็กมันบริสุทธิ์อะนะ
เราไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
เออ
อืม
มันผิดกฎไง
แล้วเป็นไงต้นไม้เนี่ยโหไม่มีน้ำแห้งแล้งเลย
เอาอ้าวย่าชิยิ้มเลย
ไม่ว่าจะมาวันนี้แหละพอดีป้าอ้วนมาก่อน
รถอยู่รถอยู่
อืม
รถอยู่เมื่อวานไปที่บ้านก็รถ
เหรอ
อุ้ยผักอันนั้น
จ้า
อ๋อ
นะ
โอ้ผักก็
กวางตุ้ง
ไหว้ปู่
มา
นะเบ้อเร่อ
แก
เก็บไปกิน
เลย
จะไปไหว้ปู่
มั่งดิ
กวางตุ้งเยอะ
กวางตุ้งกำลังสวยงามเลย
มาเก็บไปกิน
ต้นใหญ่เลย
อืม
มาเก็บไปกินเลยอย่าปล่อยให้มันแห้งเองนะ
ย่า แกจะไปไหว้ปู่
ไปไหว้ปู่เอาวัน
ป่าป่าป่าเดี๋ยวค่อยมารดไหมโอ๊ะย่าค่อยมารด
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ลูกสาวชมบ้านก่อนแล้วไหว้ปู่เสร็จก็ค่อยไป
เออ จ้า
เอา มาเก็บไปกินบ้างนะ
ประดาเมือ
ป้าดาเขาไม่อยู่ป้าดากลับบ้าน
อ๋อป้าดา
อืม
ไงยุ้ยดีไหมดีนะ
บรรยากาศเป็นไงคะ
อากาศดี
เออถ่ายเทดี
แม่นั่งนะโอ้ยลมมันโชยมันเนี่ย
จ้า เออ
สบาย
ป้าอ้วนไปอยู่ที่ไหนมาครับ
ไปทั่วเลยกับลูกอะ
ไปทั่
<laughs>
ไปจากนี่ก็ไปขึ้นเชียงใหม่
วเลย
อ่า
ขึ้นเชียงใหม่เสร็จก็ลงมาไปสมุย
เออ
อ่าจากเหนือไป้ใต้อีก
โอ
โอ้ยเหนือใต้ออกตก
เนาะ
ไปเหนือล่องใต้เลย
ไปหมด อันนี้มาอีสาน
เออ
อ่า
ก็บอกลูกลูกก็จะกลับวันที่22นี่แล้ว
เออ
ครับ
ก็เลยบอกมาดูซะหน่อย
เออ
ครับ
บ้านเบิ้ล
ค่ะ
โอเคนะได้อยู่ไหม
ดูแล้วดูแล้วน่าอยู่
เออเออ
ลมเย็นสบาย
ลูกสาวบอกโอเค
น่าอยู่
แล้วก็ตรงนู้นให้เช่าลูก
ลมเย็นลมเย็นสบาย อืมเป็นไงคะ อาจารย์เอ
ดูหน้าทุก
<laughs> อุ้ย
เออ จะง่วงกันสิจะง่วงกันสิ
อืมมันเขี้ยวมันเขี้ยวเห็น
แก้ม
กำลังจะหลับเวลาจะขึ้น
หน้าแล้วมันเขี้ยว
อ๋อกำลังเมื่อกี้กำลัง
นี่พอดี
เหมือนเขี้ยวเลยเนาะ
จะหลับ
เออเหมือนเขี้ยวเลยเนาะ
คืออย่างนี้แหละ
ใครเหมือนป้าอ้วนเหรอ
เหมือนไหมเหมือนยายไหม
เหมือนยายเหมือน
เหมือน
เหมือน
ยาย
เลย
เหมือนเหมือนเหมือน
เหมือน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 
เหมือนค่ะ อุ้ยก็บอกว่าทำไมหน้าตาหล่อๆทุกคนเลยเนี่ยไม่ได้
คุณพ่อเป็นคุณ ที่ไหน คนไต้หวันอ๋อเป็นลูกครึ่งอ๋อ
เนี่ยโอ้ดูเพื่อนๆเราก็มาต้อนรับนะฮะนี่นะฮะ
พูดไทยได้เนาะ
เออนะ
อาจจะพูดไทยจีน
นี่ค่ะ
อ๋อ
อังกฤษ
โอ
อ่า
้
ก็พ่อแม่เขาพูดอังกฤษด้วย
ว้า
อ่า
อยู่ซันฟรานแล้วก็
ว
ครับ
ไอเราก็ไทยเนาะแม่ก็
อยู่ที่ซานฟราน
จ้า
พูดไทยมั่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่วนย่าเขาอะ
หลายภาษาเลย
ภาษาจีน
โอ
อืม
อีก้หน่อยก็มาถามยาย
จงเหวินหวี
เราถามยายหนีเห่าอะ
จงเหวินหวี
เออ
หนีห่าวนินห่าวถ้าหนูต้องเรียกอ้วนว่านินห่าว
เหรอ
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่
โอ้ได้ข่าวว่าจะแต่งงานแล้วเหรอ
โอ้ว้า
เอาแล้วเอา
นั่น
เซอร์ไพรส์
เดี๋ยว
แล้ว
ได้ยังไง
อะไรเนี่ย
ข่าวลือ
อ้วนสายข่าวดีสายข่าวดี
โอ้โห อะไรอะไรแม่อะไรโอ
ข่าวลือข่าวใหญ่
ได้ยินอยู่
้แม่โอ้โหดู
ข่าวนี้ดังมาก
ดูดังมากเลยดังเกาะสมุยเลยทีเดียว
ข่าวนี้ดังไกลถึงเกาะสมุย ทะเลไปถึงเลย
แทนที่เราจะถามแม่แล้วแม่ดันบกมาหาเราเฉยเลยโอ้พยายามไม่ให้บกแล้วนะเนี่ย เออ
นี่ไปเดินดูก็ได้ลูกไปเดินดู
แม่ my friend my friend
friend ชัวร์
my friend my friend
ชัวร์แล้ว friend
my friend ก่อน
อ่า
my friend ไปก่อน
เออไปก่อน
จ้า จ้า นี่นะ รถใบบุญไปตั้งแต่เช้านะนี่ไปรับแม่อ้วน
5 โมงพอดีเลยถึง
ค่ะ
อืม
5 โมง5 โมงเช้าเนาะ เออเพราะว่าเบามืดไปตั้งแต่เช้าเลยเพราะอากาศไม่ร้อน แม่ลงเครื่องกี่โมงนี่
ลงเครื่อง8 โมงกว่ามั้ง
8 โมง
8 โมงครึ่ง
มืดว่า
โอ้
แหนมเนืองอร่อยไหมครับ ซื้อไปวันนั้น
เมื่อไหร่อ่ะ
อันที่ผมไม่ส่ง
ฝากคนอื่นเขา
อ๋อไปฝาก
เราไม่ได้กินเองฝากเขา ทาครีมกันแดดเยอะ
โอ้ยต้องทาครีมไอ้พวกเราอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะ เด็กทาครีมกันแดดอะไรเออ
ว่าแล้วลืมแล้ว
เรานี่เล่หมดแล้ว
ไปไหว้ปู่ไหมฮะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวให้ลูกเขา
อืม
เรียบร้อยแล้วก็ไปเดินให้เขาชมบ้านก่อน
ชมสวนบ้านสวน
บ้านสวนสบายดี
เย็น
จ้ะ
ยุ้ยลมเย็นสบายเลย
มุมนั้นเย็น
จ้ะ
อากาศ
ตรงที่
แม่พักคืนนี้บอกหรือว่ายังไง
ไม่พัก
อ๋อไม่พัก
ไปนครพนมเลย
ไปนครพนม
ไปเยี่ยมคุณยายที่นู่นแก คือเขาอยู่นิวยอร์กเหมือนกัน
ค่ะ
แม่เขาแบบไม่สบายแย่แล้วอะ
อืม
ก็เลยไปเยี่ยมเขาแล้วก็เลยพักที่นู่นเลย
นะบางท่านสงสัยว่า
ริมโขงริมโขง
เอ๊ะ แม่อ้วนยังไม่กลับประเทศเหรออะไรเงี้ย
ชีพจรลงเท้า
เนาะ เอฟซีบางคนบอกแม่อ้วนยังไม่กลับประเทศอีกเหรอ
ยัง
ยัง
บอกเรื่องของกู
กำหนดที่แพลนเอาไว้จะกลับช่วงประมาณ
9 กุมภา
อ๋อ
แม่ซื้อตั๋วไว้แล้ว
3 อาทิตย์
จองตั๋วไว้เรียบร้อย
อาทิตย์อะ
ไปกลับจองเรียบร้อย
โอ้ไปกลับจองเรียบร้อย9 กุมภา
ใช่ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยเหี่ยวลงไปแล้วเนี่ย
กุหลาบหิน
ฮะ
กุหลาบหิน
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 มาจากไหนอะ
ไม่รู้ป้าดาเอามาปลูก
<laughs> อันนี้ต้องถามแม่บ้าน โอ้ไม่ใช่
ถามป้าดาเลย
คนดูแลต้นไม้แล้วตอนนี้
เออ
เออคนดูแลต้นไม้ อ่ะ
อยู่
นะ
อากาศ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านนะ